สวัสดีค่ะสวนแม่แหวนการ์เด้นวันนี้ทีมงานเข้าปลูกไม้มงคลให้กับลูกค้านะคะ ที่หนองเสือปทุมธานี วันนี้มีปลูกอยู่ที่ห้าต้นนะคะ เริ่มที่ต้นแรกหว้าน้ำโขง ต้นนี้เป็นไม้ประธานของบ้านค่ะ มีลักษณะพุ่มเตี้ยบอนไซ มีพงธรรมชาติและเอี้ยวลีลาสวยมาก ลูกค้าชี้จุดปุ๊บหันฟอร์มปั๊บลงตำแหน่งสวยมาก ถัดมาเป็นต้นแจงค่ะ ไม้อีกชนิดที่ลูกค้านิยมปลูกนะคะ ต้นนี้ลักษณะเขาจะแผ่นะคะ ไปแค่ฝั่งเดียวด้านเดียว ลูกค้าจึงเอามาลงมุมนี้เลยค่ะ มุมหน้าบ้าน พอเอาลงจุดปลูกปุ๊บ อื้อหือ เหมือนกับเขาอะมาร์กไว้ตั้งแต่แรกเกิดเลย คือแบบเข้ากันเป๊ะ ฟอร์มหันสวยปั๊บ ต้นถัดมาอันนี้เป็นต้นเสม็ดแดงนะคะ มีความเป็นง่ามแต่ก็แผ่กว้างนะคะ ได้ร่มเงาดีแน่นอนต้นนี้ ลูกค้าก็เลยเลือกไปไว้หลังบ้านนะคะ ใกล้กับจุดที่จะทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะ ได้ร่มเงาแล้วเผื่อได้แอบเด็ดยอดเขาทานนะคะ เพราะยอดอร่อยมาก หลังจากลูกค้าเลือกฟอร์มก็ลงปลูกเสร็จสรรพนะคะ ถัดมาเป็นจิกน้ำ จิกน้ำต้นนี้เป็นต้นโบราณสวยมากค่ะ ลูกค้าก็ขอลงข้างบ่อเพิ่มความร่มเงา สุดท้ายนะคะ กระโดนเอนค่ะ ต้นนี้ลูกค้าขอเข้ามุมกำแพงฝั่งตะวันออกนะคะ เพื่อให้ชายน้ำมาใส่ เพื่อให้เอนชายใส่น้ำสวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ช่างก็ต้องตอกค้ำให้แน่นหนานะคะ จบเสร็จสรรพห้าต้นนะคะ อยากจะบอกว่าสวนแม่แหวนการ์เด้นนะคะ มีความภูมิใจนะคะ ที่ได้ไปปลูกให้กับลูกค้าแต่ละท่านนะคะ เพราะต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเราคัดสรรจริงๆ อย่างว่าต้นเนี้ยแม่ค้าแอบเสียดายนะคะ แต่ด้วยราคาที่ลูกค้ายอมควักนะคะ ยอมจ่ายมาเนี่ยเราเชื่อว่าเขาคู่กัน ต้นไม้ที่เราส่งถึงลูกค้าทุกต้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าแข็งแรงนะคะ นอกจากสวยงามเราต้องแข็งแรง สุดท้ายแล้วต้องขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่น่ารักพี่เอและพี่ยอกนะคะ พี่เอมาท้ายคลิปนิดนึงต้องขอบคุณพี่เอและพี่ยอกมากๆค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ